ผมเริ่มขยับไปฝั่งนี้แล้วครับ แล้วก็ใส่น้ำหนักให้หนักขึ้นนะฝั่งนี้ระนาด โอเคครับ ก็ทำงานอะไรอยู่กับไอ้หลานตัวแสบเนี่ย เนี่ย มันโดนเขกหัวไปดังปักแล้ว เรียกใช้งานมาใส่หูฟังมันได้ยินแต่มันไม่ยอมฟัง โดนเขกหัวเราก็สงสารแล้วโดนเขกหัวไป พอสงสารเสร็จแม่งกวนโอ้ยอีกอะ ยิ้มเฉยไอ้ยิ้มเนี่ย สงสารดีไหมเนี่ย ความเป็นเด็กนะโอเค อยู่กับหลานเลยครับเล่นอยู่กับหลานครับผม คราวผมแล้วไม่ค่อยอยากออกไปเลยฝุ่นพึบเลยผม กลับมาสระใหม่แน่เลย กลับมาทีคันหัวยิบป่องเลย <laughs> ไอ้เจ้าเอ็ม ไปวัดอ่ะคันหัวเปล่า โอ้โหอายังคันเลยขนาดอาไม่อาบน้ำเนี่ยไม่ชอบอาบน้ำเนี่ย โดนเขกหัวไปโป๊ก โดนเขกหัวโป๊กแม่งหน้าเติมแป๊บเดียวกลับมายิ้มอีกอะ สงสารดีไหมเนี่ยไอ้อิมเนี่ย นี่ครับผมอยู่ธรรมชาติครับหน้าบ้านผมพระนะครับเนี่ยนี่ บนภูเขานะครับวิวดีมากมากินข้าวนะครับ <laughs> ถ้าผม เล่นกับหลานเสียงดังโทษทีครับ <laughs> ก็เกรงใจคนที่มานวดเหมือนกันนะโทษทีครับ นะครับก็ลืมบางครั้งก็หาของ ยังลบทำหล่นที่วัดแน่แล้วผมต้องไปหายังลบในห้องมันเนี่ย อยู่สวนไหเก้าเหรียญข้าวหอมครับ มีอาหารตามสั่งมีนวดแผงไทยแผงโบราณแล้วก็ตอนนี้มีน้ำมาตู้น้ำหยอดเหรียญแล้วก็ตู้ ซักผ้ากำลังมานะครับหยอดเหรียญ ผมปัดผ้าหลังบ้านมีขายปุ๋ยมีขายน้ำมันนะริมสุดมีซุ้ม ซุ้มแฝกนั่ง อาหารอีสานนะครับ เสาร์อาทิตย์มีก๋วยเตี๋ยวเรือสเต็กแล้วก็หอยทอดนะครับ ข้าวหอมมีนวดสปา แล้วก็ น้ำแพ็คขายส่งสี่แพ็คร้อยอ่ะ อันนี้นวดผ่อนคลายนวดโบราณ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวจะย้ายป้ายนวดมาตรงนี้แล้ว ผมไม่ปังตู้หนาวโอเคครับผมว่าต่อแล้ว อย่างน้อยวันนี้อาจจะไม่วาดพระนะอาจจะไปวาดงานลูกค้าหน้าคุณพ่อ น้องชายที่วัดนะครับ โอเคครับ วาดระนาดไว้ก่อนนะ วาดระนาดอะไรวาดไม่สวยโทษทีครับน้องชายครับจะว่าให้ดีครับอยู่สวนหายข้าวเหรียญ ยังไง เดี๋ยวไปวัดต้องหาถุงพลาสติกคลุมหัวละ เยอะฝุ่นเยอะเขาทำถนนนะ เส้นเอื้อทรเส้นดอนดู โอเคครับโอ้ยเป็นร้อนในเต็มปาก ไม่สบาย ป่วย โอเคครับ ทำให้ดีครับ อยู่สวนหายเก้าเหรียญครับ หยุดแล้ว